สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมนะครับอาร์มนะครับร้าน99เจริญทรัพย์เกษตรนะครับ ผมนำเครื่องพ่นละอองฝอย อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าในบ้านเรานะครับในวงการบ้านเราหรือว่าในวงการของต่างประเทศนะครับต้องถือว่าเขาเป็น number one นะครับเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของเครื่องพ่นละอองฝอยนะครับตัวนี้นะครับมันสามารถพ่นละอองฝอยพ่นยาได้พ่นแบบผงได้พ่นแบบเกล็ดได้สามารถนำไปใช้งานที่หลากหลายนะครับแต่ที่เป็นนิยมที่ใช้งานที่บ้านเราก็คือพ่นละอองฝอยพ่นแบบพุ่งไกลนะครับความมาตรฐานของ Cifarelli เนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับสำหรับรุ่นวันนี้ที่ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันก็คือรุ่น Cifarelli L3VA นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมสูงสุดในท้องตลาดบ้านเรานะครับจริงๆ Cifarelli นะครับพ่นละอองฝอยนะครับจะมีด้วยกันอยู่2รุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ผม ตัวนี้ครับ L3VA นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งคือ M1200 นะครับอีกรุ่นหนึ่งแต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดนะครับก็เลยนำรุ่นนี้มาให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับขนาด 77 cc นะครับขนาด 5 แรงม้านะครับเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นคาบูเรเตอร์แบบลูกลอยนะครับเป็นแบบลูกลอยนะครับถ้าเป็น M1200 เนี่ยจะเป็นคาบูไดอะเฟรมนะครับ ในเรื่องของการ service อะไรพวกนี้นะครับตัวรุ่น L3 เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของการเอาไว้ใช้ในการ พ่นนะครับละอองฝอยเนี่ย นะครับพ่นตัวนี้จะทำได้อยู่ประมาณ 16 เมตรนะครับระยะนะครับ ระยะอยู่ประมาณ 16 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปในเรื่องของการเขาเอาไปทดสอบเรื่องวิธีการใช้นะครับให้ทุกท่านได้ชมกันว่า
นะครับ
มันเป็นยังไงประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย แล้วตอนนี้นะครับ หลายๆสำนักงานนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยก็นำไปใช้ในการ พ่นละอองในส่วนของการใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ถือว่าทำเขาเรียกว่าทำละอองฝอยเนี่ย ได้ละเอียดมากๆนะครับถ้าใครที่สนใจจะไปใช้งานในด้านนี้ก็ได้เหมือนกันหรือใครที่จะเอาไปใช้ในงานของ การเกษตรนะครับเขาก็นิยมใช้อยู่แล้วนะครับในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยอาจจะยังไม่เคย ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสตัวจริงๆเป็นๆนะครับ เวลาสมมติว่าเวลาลูกค้าได้สินค้าเนี่ย ในกล่องแกะมาเขาจะมีคู่มือในการประกอบซึ่งการประกอบ เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันแค่ประกอบในส่วนของ ในตัวข้องอตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวด้ามตัวนี้แค่นั้นนะครับมันไม่ได้แบบ ประกอบเยอะนะครับแค่เราไขแล้วก็ใช้งานได้อย่างเช่นอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของนี่ครับเป็นวิธีการประกอบนะครับคู่มือการดูแลรักษา cifarelli ใบรับประกันนะครับบล็อกหัวเทียน ครับเบื้องต้นก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ cifarelli นะครับ อย่างในเรื่องของวัสดุ ตัวนี้นะครับวัสดุตัวนี้เนี่ย เขาทำมาจาก พลาสติกโพลิเมอร์นะครับเกรดเขาเรียกว่าเม็ดพลาสติกใหม่นะครับ ดังนั้นเม็ดพลาสติกใหม่เนี่ยมันดียังไงนะครับมันดีในเรื่องของความคงทนนะครับการใช้งานที่ยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเป็นในส่วนของ เม็ดพลาสติกเก่าหรือว่าเม็ดเขาเรียกพลาสติกโพลิเมอร์แบบรีไซเคิลนะครับพวกนั้นเนี่ยความบางความหนามันจะไม่ได้เหมือนเม็ดพลาสติกใหม่นะครับความคงทนมันก็จะไม่ได้นะครับพอเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการร้าวตามตะเข็บนะครับการแตกตามตะเข็บตามมุมต่างๆนะครับพลาสติกมันจะกรอบง่ายนะครับพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของใบพัดพวกนี้นะครับเขาออกแบบมาทำได้ดีมากนะครับทำลักษณะคล้ายๆเหมือนเทอร์โบนะครับมันรีดลมได้แรง นะครับรีดลมได้เร็วนะครับมันทำลมได้เยอะพอมันทำลมได้เยอะเนี่ย มันก็เวลาเราใช้งานนะครับมันก็จะทำให้เราพุ่งไกลนะครับตัวนี้พุ่งไกลถึง16เมตรนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเขาก็ทำมาได้มาตรฐานเหมือนกันนะครับอย่างพวก ตัวนี้เลยนะครับ อยากจะ present นะครับ พวกสายสะพายพวกนี้นะครับ สายสะพายพวกนี้ก็ทำมาได้หนาได้นุ่ม ได้กระชับนะครับ ในส่วนเบาะรับหลังตัวนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับ แล้ว ก็ตัวรับแรงกระแทกตัวนี้พวกนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับทำมาได้ดีมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะที่สำคัญเนี่ย Cifarelli นะครับ เป็นแบรนด์ จากประเทศอิตาลีนะครับ เวลาเราจะเช็คว่าเป็น Cifarelli แท้ไม่แท้นะครับ เช็คไม่ยากนะครับ 1 มี serial number ตรงด้านนี้นะครับ มากับติดมากับข้างกล่อง Cifarelli ด้วย 2 เสื้อสูบนะครับ ถ้ามองเข้าไปเนี่ย มันจะ เป็นตีตาของ Cifarelli เลยนะครับ ตีตาเลยเดี๋ยวกล้องลองซูมให้ ท่านผู้ชมได้ลองดูนะครับ พอเห็นกันไหมครับ มันจะตีมาในนี้เลยนะครับ ตีตามาในนี้เลยนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น serial number นะครับ ก็จะต้องให้ตรงกับ ข้างกล่องนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครกำลัง หาสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เครื่องพ่นละอองฝอยนะครับ ที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงนะครับ ระดับสากลนะครับ ระดับทั่วโลกให้การยอมรับ ในแบรนด์ของ Cifarelli นะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น L3VA นะครับ สนนราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะครับ มีโปรโมชั่นให้ท่านลูกค้านะครับ เราแถมน้ำมัน 2T 1 ลิตรนะครับ 1 ขวดไซส์ลิตรนะครับ 1 ขวดไซส์ลิตร เราแถมให้ไปเลยนะครับ แถมให้ไปเลยลูกค้านะครับ จัดพิเศษโปรโมชั่นพิเศษให้กับทางลูกค้าเกษตรกรของเรานะครับ โดยที่กระบอกตวงน้ำมันตัวนี้นะครับ เขาก็จะ เป็นขนาดกระบอกตวงขนาด 25:1 นะครับ เอาไปใช้ตวงได้เลยนะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ ก็เราก็เติม มันก็จะมีขีดบอกนะครับ เราเติมน้ำมันถึงขอบนี้นะครับ แล้วก็เราเติมน้ำมัน 2T ให้ได้ถึงขอบนี้นะครับ ก็แค่นั้นเขย่าเขย่าเขย่าเติมเทใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดถึงสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงนะครับ ก็คิดถึงร้านเราได้เลยนะครับ ร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ